สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมสิพาพี่น้อง มาเบิ่ง ข้าวนะครับข้าวที่ผมดำบ่ได้ดำหรอกหยอดเม็ดไปนะครับ หยอดเม็ดไว้ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภา มื้อนี้วันที่ 6 มิถุนา 2564 นะครับ 1 เดือนพอดีนะครับต้นกล้า ครับอายุได้1 เดือนนะครับเนี่ย นี่นะครับเขียว เมื่อวานฝนตกนะครับ เอ้ยบักนาว บ่ทันได้ใส่หยังก็คือเราเตรียมดินไว้ ก็มีเฟืองกับขี้งัวนะครับ เตรียมไว้แต่2 เดือนที่แล้วนะครับ เฟืองอัดประมาณ 3 ฝ่ามือ4 ฝ่า3 นิ้วไปละหนาความหนานะครับ อัดผสมกับดินกับแกลบนะครับ กับขี้งัว6 ถุงนะครับ <laughs> กว้าง 4.5 หรือ 5 เมตรนี่ละ อันนี้ยาวนี่ประมาณ 7 เมตร ประมาณ35 ตารางเมตรนะครับ ทำนาหน้ารีสอร์ท นะครับผลออกมานี่1 เดือนนะครับ แค่เดือนเดียว อายุเก็บเกี่ยวอีก2 เดือนนะครับ 3 เดือนนะครับ อายุมัน3 เดือนนะครับ120 มื้อนะครับรอเบิ่งว่ามันสิ เหลือนกเหลือหนูบ่นะครับลองเบิ่งปลูกเบิ่งซื่อๆ คือเจตนาเนี่ยบ่ได้ว่าสิ เฮ็ดนากินข้าวดอก ผมอยากได้ต่อเฟืองอยากได้เฟืองนะครับ อยากได้เฟืองเพื่อสิได้ไปเอาเฟืองต้นตอซังข้าวเนี่ย ไปปิด ไปคลุมดินต้นละมุดกับต้น ผลไม้หน้าบ้านที่ปลูกไว้นะครับ อยากได้เฟืองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นการทวนความจำบ่ให้มันลืมในการเฮ็ดนา เพราะว่าเคยเฮ็ดนาแต่น้อยแล้วเป็นลูกชาวนานะครับ ลูกชาวนาก็อยากมีโมเมนต์แบบนี้ หน้าหนาวก็เห็นเขาเกี่ยวข้าวนะครับก็อยากเกี่ยวนำเขาตีข้าวนอนลานนะครับ <laughs> ก็คิดทวนสมัยเก่านะครับก็อยากเฮ็ดเบิ่งนะครับก็ลองเฮ็ดเบิ่งนี่ก็โอเค เบิ่งมันสิส่ำใดนะครับ เดี๋ยวนี้ นกกระจอกหลาย นกกระจอกกับนกอีหยังอ้อที่มันกินข้าวดีๆนะครับถ้าข้าวทอกนี่เต็มนะครับ มันสิได้กินบ่ นะครับลองถ้าเบิ่งครับพี่น้อง ทำนาหน้าบ้าน บ้านหลังฟ้านี่นะครับหน้ารีสอร์ทเอิ้นว่ารีสอร์ทส่วนตัว <laughs> เดี๋ยวสิเอายางรถมาปลูกนี่นะครับยางรถเอาผักอย่างมาปลูกยางรถมาวางสี่อันสี่เส้นที่มีอยู่แล้ว ตัดไว้เรียบร้อยนะครับเตรียมดินเตรียมปุ๋ยมาลงนี่ ดึงหญ้าทำความสะอาดนะครับอาทิตย์หน้าก่อนนะครับอาทิตย์นี้มัน คำมันเมื่อยแล้ว พี่อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน เดี๋ยวพามาเบิ่งเขา โอ้เขียวงาม เขียวสดใส ต้นม่อน มันเบอรี่กินลูกนะครับ เดี๋ยวเขา ให้มันเก็บอาหารเต็มที่แล้วรีดใบออกเป็นดอกทันที เป็นหน่วยพร้อม มีก็งาม มีนะครับอันนี้ผักหวานปลานะครับ เขียวมาก ยอด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บ่ถึงแดดต้องให้มันถึงแดดนะครับ เดี๋ยวไปหดต้นไม้หดเขา ตามอัตราส่วน นี่นะครับสาคูเทศที่ผมบอกให้ฟัง ในคลิปที่แล้ว มะม่วงเก็บไปแล้วเมื่อวาน เก็บไปได้ 4-5 มื้อแล้วล่ะนะครับ เหลือบักมี่ นะครับบักฮุงผมสิปล่อยมันขึ้นเลยนะครับนี่ จังสิย้อนดอกต้นไหนมันติดกันเอาไปปลูกหม่องใหม่ บักฮุงมาปลูกตามเสานะครับเสาเว้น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 เสามาเลยนะครับติดหมดแล้ว รอกินหน่วยเลย ปลูกติดเสาเพราะว่าถ้ามันใหญ่ขึ้นมา เห็นไหมครับ มัดติดเสาเลย มัดติดเสายามลมฝนมา มัดติดเสาครับ ทุกต้นนะครับ เกือบทุกต้น บักมี่ก็บ่ทันได้สุก แตกแล้ว แก่แล้วนะครับ ถ้าตัดลงก็ไปบ่มถ้าบ่ตัดก็เอาไว้นี่ให้มันสุกคาต้นค่อยมาตัดเอานะครับ สาคูเทศสาคูเทศสาคูเทศได้กินแน่นอน เก็บทุก5วัน3วันนะครับเนี่ย เขือเนี่ยกินเป็นตะไนแซ่บ เขือ แดดหลาย นี่ครับปลูกหญ้านารีสอร์ท อีกสักครึ่งเดือนนะครับ มันจะเขียวพรึดผมจะตัดเทีเดียว นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันนี้กัน ผมเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว เฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับพี่น้องคนใดสนใจกลับไปเบิ่งได้ ตัวนี้นะครับอีกประมาณครึ่งเดือนอีก15มื้อนะครับกินได้นะครับเนี่ย Foxtail เฮ็ดเป็นของหวานโอ้สุดยอดทุบนะครับ ทุบแตกโป๊ะเอาใส่น้ำเลยแล้วบีบออกมันจะเป็นเม็ด คือบักตาลเนี่ยซ้ำนิ้วนางนี่แหละซ้ำปลายนิ้วชี้เนี่ยหนึ่งข้อมือเนี่ยทุบหน่วยยำกุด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  แซ่บ เฮ็ดเป็นของหวานเฮ็ดเป็นขนมหวานนะครับได้นะครับ หมากเรื่องอะ เป็นหน่วยละ เอาไปเพาะแล้วนะครับแซงหนึ่ง เดี๋ยวเพาะหมากเหลืองขายน้ำ ต้นประดับทำร่มหน้าบ้านริมบ้านชายคา ได้นะครับ พริกนะครับพริก พริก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 ผักแป้น พริกต้นหนึ่งต้นหนึ่ง ปลูกแซม เดี๋ยวสิมือตึ๊บหมดละ ให้ฝนมาอีกรอบหนึ่ง นะครับ มันบริมะพร้าว หัวสิงไข่ ทุกหลุมนะครับมันจะมีพืชกินนะบักฮุงบักพร้าวบักฮุง มันบริหัวสิงไข่ มันบริหัวสิงไข่บักฮุง พร้าวหัวสิงไข่บักฮุง สาคูเทศ หมากน้ำนม มันบริบักฮุง หัวสิงไข่ <laughs> ผมไปปลูกหลุมแบบ รวมกันไปเลย อันใดใหญ่ก่อนเป็นหน่วยก่อนได้กินก่อนนะครับ <coughs> มาเบิ่งอีก ครับอีกอาทิตย์หน้าเนี่ยเก็บบ่มเลย ดกมากแต่ว่าหน่วยใบใหญ่นะครับผมบ่ได้ตัดแต่งเนาะ ธรรมชาติไปเลย ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นปลูกกินนะครับ คุณ บักเขียบ หนาน้อยนะครับน้อยหนา ดกมาก ทุกต้น ดกทุกต้น บ่ตัดแต่งนะครับ ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น นะครับ สอง สาม 12 12 ต้น แล้วก็แถวนี้อีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 18 ต้นนะครับ อะโวคาโดนะครับ อะโวคาโด กิโลละ 80 บาท ตูมครับ ตูม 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 บ้านเฮาเคยเห็นบ่พี่น้อง ที่เอาหน่วยมัน หน่วยอ่อนไปฟันละตากแดด มาเฮ็ดน้ำชามะตูม สมัยน้อยๆ บ่มีกาว ติดวาล์ว เล่นวาล์ว ติดโคมลอยเนาะครับเนาะ โคมลม เขาสิเอาบักตูมอ่อนนี่ล่ะ ผ่าเอาน้ำยางมันไปติดกระดาษนะครับ ตูมกินกับลาบกับก้อยแซ่บนะครับ สีดาพันธุ์ดีเพาะจากเมล็ด ในหลุมบักสีดาผมสิเอาบักฮุ่งมาแทรกครับ ฮุ่ง ทับทิมแดง สีดา กระชาย พริก มีแต่ของกินนะครับ หอมหอมได้สองต้น ติดจั่นติดดอก เพียบ เพียบนะครับ เด้อ ดอกละมุด มีทุกช่อ ทุกช่อเลยครับ อุ้ย ก็สวยมาเลย โอ้ ละมุด มี มัน 5 นาที ขมิ้น มัน 5 นาที อันนี้บักฮุ่งเนาะ อันนี้บักสีดา ปลูกอย่างเดียว ของกินนะครับ ผักขะ เขียบ บ่ต้องห่วงเลย กำลังสิเป็นดอกอีกนะครับ หน่วยก็มีละ ดูละมุด ดกนะครับ ทุกกิ่งเลยครับ มีทุกกิ่ง สวยมากเลย พี่น้องเห็นหยังบ่ครับหมู่บ้านเป็นใครมื้อนี้เป็นหยังนะ เห็นบ่ครับ คุณนะ คุณนะ บักเขียบอันนี้หั่งนกขอดนะครับ นกขอดภาษาไทยคือนกเอียงนกปรอดปะ นกขอดนะครับ มีลูกสองตัว นะครับ บักฮุงผักหวานบักฮุงปลูกนี่บักฮุงกำลังปลูก ฮุง นะครับ ละมุดติดลูก ย่างคักเลย ดงบักเขียบ อันนี้บักเขือมื่น กระเจี๊ยบ ภาษาเชียงตุงเอิ้นบักเขือมื่น <laughs> ภาคเหนือ ไทยไง นะครับกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเขียว นี่ดงบักเขียบนะครับ ผักน้ำหอม ละมุดเขียบเขียบ ขุดหลุมไว้แล้ว อะโวคาโดนะครับอะโวคาโดต้นที่สองเสียวลงนี้ กันเกราไม่ประดับ เขียบดก มะม่วง โชว์กันนั่น เมื่อเช้าได้ลกหญ้าพริกนะครับ อย่านั่ง พริก พริกพริกผักแป้น ดาวกระจายประดับไปน้ำกินไปน้ำ อันนี้ก็ยานั่งขึ้นห้านแล้วนะครับ ปลาบักเขียบนะครับสิได้บ่มแล้วมึงดูพี่น้องนับเบิ่งดูมีจักหน่วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12อาทิตย์หน้าเก็บบ่มได้เลยครับ นะครับ หลายต้น ที่อยากให้เบิ่งนะครับ บ่เคยถ่ายพี่น้องเบิ่งจักเทื่อนะครับก็คือบักอันนี้ครับ วืดพี่น้องเบิ่งหน่วยมันเด้อ ดกบ่ครับบักเหมา ดกแน่นเอียดเลยครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งมันสุกแดงจึ่งครึ่งเต็มต้นครับเบิ่งนะครับบักเหมานะครับเต็มเลยโอ้ย นี่เฮ็ดไว้บักเหมาให้กิน ครับ ฮุงบักฮุงบักฮุง กอกบักกอกบักกอก แมลงมาแล้วแมลงมาแล้ว กอกครับ ขามป้อมนะครับ นี่ ทำเองนะครับนี่เฮ็ดด้วยมือเจ้าของเลย <laughs> คิงไฟ มองสีดังไฟนะครับมองนี่สีดังทาน เดี๋ยวจะเอาอิฐมาวาง มองนี่ดังฟืนนะครับนี่เตรียม คือสิเอาดินมาถมให้มันเต็มเฮ็ดเป็นพื้นที่สวยงาม เฮ็ดคิงไฟอันนี้ดังทานนี่ดังฟืน มองนี่สิเอาเตียงมานอนนะครับเตียงเฮ็ดไว้ละสั่งไว้ละ ให้ถากพื้นที่ให้มันเรียบนะครับ เฮ็ดทันได้แล้วเด้นี่บ่ทันได้เอา อิฐมาวางนะครับ เสริมพวกนั้นนะครับเดี๋ยวเฮ็ดเป็นระเบียบ หม้องนี้คือหม้องพักผ่อน นะครับหม้องพักผ่อน อันนี้ก็สวนครัว หลังบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้ ให้เบิ่ง นี่หมากเบนนะครับ ตะขบป่าตะขบยักษ์นะครับ ดกมากๆคือกัน สิเก็บประมาณกันยาครับกรกฎาสิงหากันยากันยาก็สิเก็บนะครับ ทุกปีแซ่บหวานนะครับ หายากนะครับพืช บักฮุงเกิดแซม พริก นี่อะโวคาโดปลูกจากเมล็ดเหลืออยู่สองต้นเดี๋ยวสิไปปลูกที่หลุมที่ขุดไว้นะครับ อันนี้หลิวญี่ปุ่นสิไปปลูกประดับหน้าบ้าน นะคอยเบิ่งมื้อนี้นะครับ ก็ขอนำเสนอ ของกินหน้าบ้านหลังบ้านท้ายบ้านสวนครัวในรั้วบ้าน นะครับ กระชาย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 นะครับ อ่ะมื้อนี้เบิ่งส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เบิ่งของหกซะก่อนเดี๋ยว คอยติดตามตอนต่อไปว่าผมสิเฮ็ดหยังนะครับ โอ้ลูกเบนไหม โอ้พี่น้องผมอย่าเฝ้าต่อไป อันนี้ก็ย่างคักนี่ผมขยายพันธุ์อยู่นี่ ดอกสลิดนะครับ ดอกสลิด นี่เครือมันขึ้นมานี่เห็นบ่ครับ กำลังจะเป็นดอก อ่ะนะครับเอาซ้ำนี้ซะก่อน ดอกสลิดเดี๋ยวต้องเก็บนะครับเดี๋ยวมันสิบานมันสิล้นละ โปรดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะครับว่าผมสิเฮ็ดคลิปอย่างต่อๆไปนะครับมีแต่แนวดีๆทั้งนั้นแหละครับของกินในบ้าน นะครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ